ก็สำหรับอุปกรณ์ Thinker Series นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Thinker View หรือ Thinker Connect ตัวนี้นะครับ สามารถติดตั้งได้ง่ายๆเลยนะครับ โดยที่ เรา นำนะครับ สาย ยู เอส บี ที่เป็น Micro ยู เอส บี นะครับ หัวแบนนะครับ มาต่อกับตัว Thinker View นะครับ และไป วางอยู่บนจอ ทีวีที่เราต้องการนะครับ จะใช้งานนะครับ อ่า ทีนี้ เราก็นำ ฝั่ง ยู เอส บี อีกข้างหนึ่งนะครับ เข้าไปต่อกับคอมพิวเตอร์ นะครับ ซึ่ง ตัวจอทีวีที่เราใช้งานอยู่นั้น อ่าก็จะแสดงผล เป็นจอคอมพิวเตอร์ของเรานะครับ อ่า ทีนี้ต่อมาหลังจาก เมื่อต่อตัว Thinker อ่า กับตัวคอมพิวเตอร์แล้วนะครับ ก็เราก็จะมาทำการ calibrate โดยผ่าน ซอฟต์แวร์ Eye R I S Stylus นะครับ
สำหรับโปรแกรมที่ใช้ร่วมกับ Thinker นะครับ สามารถโหลดได้ที่นะครับเว็บ airmind dot A I นะครับ เดี๋ยวลิงก์จะแนบไว้ด้านล่างให้นะครับ ต่อมานะครับโปรแกรมที่เราจะโหลดก็จะมีอยู่สองตัวนะครับ ตัวแรกจะเป็น Eye R I S นะครับ ใช้สำหรับ การ calibrate นะครับ อีกตัวหนึ่งก็จะเป็น AIRMIND Flow นะครับ เป็นกระดาน Interactive บนคอมพิวเตอร์ของเรานะครับ ก่อนอื่นเรามาโหลด ตัว Eye R I S ก่อนนะครับ พอโหลดเสร็จเราก็ install ลงโปรแกรมบนคอมพิวเตอร์ได้เลยนะครับ ทีนี้เมื่อเราลงโปรแกรมเสร็จแล้วนะครับ และเราเปิดโปรแกรมขึ้นมานะครับ โปรแกรม Eye R I S นะครับ ตัวนี้หน้าตาก็จะมีให้สองส่วนนะครับ คือการ Manual Calibrate และก็ Auto Calibrate นะครับ ไว้สำหรับ Calibrate เมื่อเราเชื่อมต่อกับ Thinker Connect แล้วนะครับ ทีนี้เมื่อเราเชื่อมต่อตัว Thinker Connect กับ คอมพิวเตอร์ของเราแล้วนะครับ เราก็จะมา Calibrate โดยการทำ Auto นะครับ Auto Calibrate นะครับ ตัวโปรแกรมก็จะรัน หน้าการ Calibrate มาให้นะครับ หลังจาก Calibrate เสร็จแล้วนะครับ ทีนี้เราสามารถใช้งาน บนจอ ทีวีของเราให้เป็นทัชสกรีนได้แล้วนะครับ ต่อมานะครับ แล้วก็มาโหลดตัว AIRMIND Flow นะครับ อ่า เป็นกระดาน Interactive สำหรับคอมพิวเตอร์ของเรานะครับ ดาวน์โหลดแล้วก็ ลงบนคอมพิวเตอร์ของเราได้เลยนะครับ เมื่อเรา ลงโปรแกรม AIRMIND Flow เสร็จนะครับ ทีนี้พอเรารันออกมานะครับ เราก็จะได้ กระดาน Interactive Whiteboard นะครับ ซึ่งสามารถใช้งานร่วมกับ Touch Screen ที่เป็น Thinker Connect ได้แล้วนะครับ ตอนนี้ สำหรับ ฟังก์ชันที่เป็นการทำ video conference นะครับ อย่างเช่นยกตัวอย่างนะครับ ตัวโปรแกรม Zoom ครับ เราสามารถเข้าไป Setting นะครับ ตัว Audio แล้วก็ตัววิดีโอ ครับ ตัวกล้องของเราได้นะครับ โดยที่ไปที่ วิดีโอนะครับ แล้วก็ เปลี่ยน Camera นะครับ เปลี่ยนตัวกล้องให้เป็น Meet อี คิว นะครับ แล้วก็จะได้กล้อง ที่นะครับ มุม wide นะครับ หนึ่งร้อยสิบ องศาเลย นะครับ สามารถเห็นได้ทั่วห้องเลยนะครับ ต่อมานะครับ ส่วนในส่วนของเสียงนะครับ ตัวไมค์นะครับ Audio เราก็จะเลือกไปที่ Cybernetic นะครับ Mic Array นะครับ ตัวนี้ หรือเราก็สามารถเข้ามา Setting ในหน้าที่เป็นการ Meeting แล้วนะครับ เข้ามาเลือกได้นะครับ ไมค์ก็เลือกเป็น Cybernetic นะครับ อ่า Mic Array นะครับ ส่วนตัวกล้องเราก็มาเลือกเป็น Meet อี คิว เหมือนกันนะครับ ตามภาพได้เลยนะครับ